สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนมาทานขนมค่ะ เป็นขนม ไทยโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะหาทานได้น้อยแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ก็คือขนมจากอันนี้นะคะ ขนมจากแล้วก็เป็น ขนมรังผึ้งค่ะ แต่ว่าขนมจากกับขนมรังผึ้งชุดนี้นะคะ จะเป็นสูตรพัทลุงนะคะ ก็คือคนที่ทำเนี่ยเป็นคนใต้นะคะ อยู่ที่พัทลุงนะคะ ค่ะ ก็คือความพิเศษของขนมจากมันก็จะอยู่ที่ตรงนี้เนาะ ตรงที่เขาจะใช้ใบมะพร้าวค่ะ ห่อ แล้วก็เอาไปย่าง ข้างในก็จะเป็นแป้งผสม เนื้อมะพร้าว นะคะ ค่ะ เป็นขนมโบราณหากินยากนะคะ แล้วก็ ส่วนขนมรังผึ้ง ก็จะเป็นสูตรเฉพาะค่ะของ คนใต้เขานะคะ ของพัทลุงนะคะ ค่ะ ตอนที่ทำคือกลิ่นแบบหอมมากค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จะแค่ชิมให้ดูนะคะ ไม่ทานหมดนี่นะ <laughs> เดี๋ยวถึงจะเริ่มจากขนมจากก่อนแล้วกัน ค่ะ อันนี้นะคะ เริ่มจากขนมจาก นี่มีไส้โผล่ออกมาหน่อยหนึ่ง <laughs> ไส้ทะลัก ค่ะ แล้วก็จะแกะ เปลือกนะคะ อันนี้เขาก็จะห่อเหมือนคล้ายๆกับว่า ห่อติดกันมาเป็นใบ ใช้ใบมะพร้าวสองใบประกบกันนะคะ นี่ ใบมะพร้าวสองใบประกบกัน ค่ะ ข้างในเขาก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จะเป็น แบนๆอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะลอกออกได้เลย เนี่ยค่ะ ลอกออกหรือ อย่างนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้ง แล้วก็จะมีเนื้อมะพร้าวด้วยนะคะ เป็นเนื้อมะพร้าวเลยอะค่ะ เดี๋ยวลองชิมเลยนะคะ เนื้อมะพร้าวล้วนๆเลยค่ะข้างใน เคี้ยวไปยังโดนเนื้อมะพร้าวเลยค่ะ หวานมันหอม แต่ไม่หวานมากนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย เป็นขนมจากสูตรพัทลุงนะคะ อีกสักอันนึงนะคะขนมจาก หอมอร่อยมากเลย อันนี้จะมีความแบบว่า เกรียมนิดๆนะคะ <laughs> ความอร่อยมันอยู่ที่แบบว่าความเกรียมนี่แหละ เนี่ยค่ะ อันที่สอง อร่อยอะค่ะ ยิ่งเคี้ยวยิ่งมัน นี่นะคะ อร่อยอะค่ะ ถ้ากินเพลินๆเล่นๆนี่หมดได้เลยนะคะเนี่ย <laughs> แล้วเรามาต่อกันที่รังผึ้ง ขนมรังผึ้งนะคะ อันนี้ เขาก็จะมี อันนี้ก็มะพร้าวค่ะอันนี้ก็คือเน้นมะพร้าว อันนี้คนขายคนทำเขาบอกว่า เป็นสูตรโบราณเลยนะคะเป็นสูตรแบบดั้งเดิมแบบโบราณแท้ๆของรังผึ้งเลยนะคะ รังผึ้งของทางพัทลุงด้วยค่ะของทางภาคใต้นะคะของประเทศไทยเรา เราจะมาชิม ขอชิมก่อน อร่อยค่ะ เนื้อมะพร้าวทั้งนั้นเลยค่ะอยู่ข้างในเนี้ย เป็นเนื้อมะพร้าวที่เขาขูด ฝอยๆอะค่ะ หอมมันอร่อยค่ะ ไม่หวานมาก กำลังดีค่ะ อันนี้เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะเนี่ย ไอ้ขนมอันเนี้ยสูตรใต้เนี่ยสูตรทางใต้ แต่ว่าไอ้ขนมจากนี่เคยกินมาก่อนแล้ว แต่ว่า เคยกินของแถวชลบุรี อร่อยค่ะ ขอขนมจากอีกอันนึงนะคะ <laughs> อร่อยอ่ะ นะว่าจะชิมแค่อันอะว่าจะชิมแค่ไม่เยอะนะเนี่ย แต่ชิมให้อิ่มเลยแล้วกัน <laughs> นะคะ มะพร้าวล้วนๆเลยค่ะ มะพร้าวเน้นๆหอม หอมมาก หอมมะพร้าว แล้วก็ มีความหอมของใบมะพร้าวเนี่ยค่ะที่เขาย่างเสร็จแล้ว มันอบอยู่อะไรเนี้ยมันหอมอ่ะหอมกลิ่นใบมะพร้าวด้วย แล้วก็หอมมะพร้าวด้วยค่ะ อร่อย หากินยาก ไหนๆก็ไหนๆละมันเหลืออยู่ครึ่งเดียว เรากินให้หมดเลยแล้วกันนะคะ <laughs> สุดท้ายแล้วค่ะ the last one พอแล้วนะคะก็คือรีวิวให้ดูแค่นี้พอนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเก็บไว้กินเวลาอื่นนะคะ กินให้พอดีนะคะจะได้ ไม่มีปัญหาสุขภาพเนาะก็อันนี้ก็แบ่งกินหลายๆมื้อได้นะคะไม่ต้องกินหมดมื้อเดียว นะคะ ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Don't forget to subscribe and like for support me. Thank you so much for watching. See you again next video. Thank you. Bye bye. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ.